เราได้ในนิมิตได้คุยกับในหลวงของเราเนี่ยท่านไปเยี่ยมเราถึงเมืองเลยในนิมิตนั่นนะ,ะขึ้นไปกราบไปไหว้แล้วไปถามเรื่องเราพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่นี่อาหารจารฉันบินบาตดเพียงพอหรือเปล่าตอบแันว่ามหาบุพิษารธรรมดาพระ อยู่ยังไงก็อยู่ได้กินยังไงก็กิกนได้แต่ว่าบางวันมันก็อุดมสมบูรณ์บางวันมันก็ไม่อุดมสมบูรณ์ธรรมดาหรอกท่านก็คุยไปเรื่อยๆวิบากของกรรมมันมันน่ากลัวจริงๆนะพระพุทธเจ้าวิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆนะโยมเนี่ยที่เสียตามาหลายชาติแล้วด้วย เสียตามาหลายชาติแล้วเก็วิบาคค ời, กบของกรรมเมินเฉยในเมื่อสัตว์ปบัติของผู้อื่นจะเกิดไปวิบัติไม่ได้บอกเขาเช่นไล่หน้าสาโทรเขาก็ดีไล่ข้า็ดีไล่ปิกไล,ไล่อะไรก็ดีวัวไปเข้าในสวนเขาเห็นด้วยตาแท้ๆไม่ได้บอกเขาเลย มีธุระแต่ไปทางอื่นแล้วก็ลืมบอกเขาเซะเลยนะพี่บากสำมานั่นจริงทําให้โยมนี่ต้องเสียตามาหลายชาติแล้วท่านว่าอย่างนี้นะท่านคุยกับคนลุกคนชันเราฟังแล้วโอ้ในหลวงพูดให้ฟังอย่างนี้แล้วเป็นมหาสมัยหนึ่งเป็นมหาสมณะเจ้าก็เสียตาานะ เป็นเคยเป็นสมมหาหมาสมราเจ้ารัชาติ่อนที่คนขอนไปเนี้ยเนี่ยเสียตาแล้วก็ไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหรนัก mm hmm. วิบาทของกรรมน่ากลัวจริงเริพุทธุเจ้าท่านก็เทศให้เราฟังเอาม็ฟังพองทุกคนเราเพอจะ,ะนั่นท่านมาอยู่ที่นี่ปฏิบัติธรรมถานวิปัสนาธรรมถานดีแล้ว ดีแล้วถ่าได้ทําอย่างนี้ดีแล้วท่านโมทนาสาธุการด,ด้วยอ่าแล้วก็รู้สึกขึ้นมาแล้วลึกได้ในคําที่ท่านพูดไว้ท่านห่วงประเทศไทยมาห่วงจริงกินห่วงประเทศไทยตายมาอยู่เวียน่ายตายเกิดตีน่นี่เพราะห่วงประเทศไทยในหลายชาติแล้วโยมเนี่ยห่วงประเทศไทยหลายชาติแล้วอ่า อะไรว่าที่เป็นพระร่วงเจ้าข้างนั่นก็เป็นตัวของโยเองาห่วงประชาชนห่วงบ้านห่วงเมืองสแสวงหาน้ํามไม้ประเทศชาติบ้านเมืองไปทะลุภูเขาที่ไหนว่าพระร่วงให้น้ําเข้ามาให้ประชาชนได้ทำมาหาจินอันนั่นก็ด้วยความเป็นห่วงแลาวมาเกิดเป็นพระนายสวนมหาราช นี่ก็ครั้งหนึ่งเที่ยวตุลตุเลตุเลตุลังตุลังไปหาปราปัจามิตเพื่อป้องกันชาติบานเมืองอจนเสียมาเหสีได้กับเอสมัยหนึ่งอันต่อมาเนี่ยก็มาเป็นมหาสมมันนเจ้าลวะวอวกันท่านบอกไปนะจะจริงหรือไม่จริงก็ าหาเหตุผลเองพวกเราฟังอันนี้ได้ฟังได้ฟังท่านพูดได้ฟังเองอตออเอามาเลยพ้นกับน,นั่นมาเรามากเลยในชาติปัจจุบันเนี่ยก็มีอุบัติเหตุกระจกรถทิ่มตาแตกน,นี่เห็นชัดเห็นแจ้งดีเป็นกรรมวิบากกรรมวิปาาเกตแต่ มันต้องใช้ไปหลายชาติถ้าเมินเฉยในชาตินี้ไม่ทอดตุละไม่ทําตามหน้าที่เรามีหูก็ต้องใช้หูให้เป็นประโยชน์เรามีตาเราก็ต้องใช้ตาให้เป็นประโยชน์เรามีจม,มกูกเราก็ใช้จม,มูกให้เป็นประโยชน์อของตีใช้ในงานทําให้เป็นประโยชน์อย่าเมินเฉย ถ้าเราทําได้อย่างนั้นเราก็จะได้อวัยวะทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ดีมีตาก็จะดีมีหูก็จะดีมีจมูกก็จะดีมีลล้นมีตามีใจค็จะดะีเราคิดเอาเองเราคิดต่อไปโอ,โอ้เป็นความจริงเว้ยเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มีพ่อมีแม่ให้ร่างให้กายเรามาแล้วสมูลแล้วไม่อปรรัไม่วิปริติดมนุษย์ไม่เสียไม่เป็นใบบ้าเสียนจริตปิดมนุษย์มีอวัยวะ,วะครบถ้วนแล้วต้องรักษาเอาให้ดีรักษาศีลก็คือรักษากายวาจาใจของเรานี่แหละให้ทาน ก็เพื่อสร้างฐานะของเราสร้างฐานะของเราให้มันดีขึ้นคือเราให้ทานได้บริจาคไว้เรื่อยๆเป็นคนไม่ยากไม่จนเป็นคนรวยน้ําใจอยู่แล้วพอพาให้เป็นคนรวยทรัพย์สินเงินทองต่อไปอเจริญเมตตาภาวนานั่งสมาธิภาวนาําจัดอาสวะกิเลสภายในของตัวให้มันเบาบางไป ราคะก,ก็จะเบาบางไปโทสะก็จะเบาบางไปโมหะก,ก็จะเบาบางไปอันนี้ก็เป็นสั่งสมบารมียามใหญ่โตสูงขึ้นสูงขึ้น,นพระพุทธเจ้าท่านทำมาจีชาติได้สีอจสงไขกำไรแสนมหาขับสร้างบารมีของพระองค์มาจึง,จงสมบูรณ์มีบารมีสมบูรณ์แล้วจึงได้อุบัติ มาครั้งสุดท้ายนี่ก็เป็นได้ตัดสรู้วราอรุจธราสมมาสัมพธิยานสมเป่าวส์เพราะว่าบารมีท่านแก่กา้าพวกเรานี่ทำอะไรบ้างละให้ทานเต็มเปี่ยมหรือยังรักษาศีลบริบูรณ์รือยัง จเจริญเมตตาภาวนาเต็มเปี่ยมเลยย,ยังยังยังไม่เต็มเปี่ยมหรอยังขาด,ดเกินเกินอยู่นี่เองเ,อเชื่อคำของคนอื่นเราไม่ได้เชื่อใจตัวเองใจตัวเองมีศรัทธาจริงหรือเปล่ามันมีศรัทธามีศิลมีหหริมีโอตปะมีปาหูสัจจะมีจาคะ มีปัญญาทาเก็ดขอ้อนี่สมบูรณ์ดีแล้วจึงจะเป็นผู้มีบารมีแก่ค้าเต็มที่เขี่ยงต่อการตัดสู่แน่แตามีทั้งเก็ดขอ้อได้ มีสัทธามีศิลมีหิริมีโอตปามีปาหูัจจามีจาคะมีปัญญา้ามีทั้งเจ็ดข้อนี้เรียกว่าสมมูติแล้วเต็มเปี่ยมแล้วสั่งสมให้เต็มเปี่ยมก็จะได้บรรลุตามเป้าหมายจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นในบรรยายมาเล็กๆน้อยๆพอเป็นข้อคิด ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปปีนิพพิจารณาด้วยปัญญาอัญชานตลาดของตนของตนเองเถิดอัปมาธรลมไม่มีความประมาทตั้งอกตั้งใจสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆไม่ถอยหลังต่อแต่นั้นก็จะได้ประสบพบเห็นด้วยความสุขความเจริญทั้งทางคดีโลกและทางคดีทาทุกประการประ,ประทาน ฝอยมาก็ยุติด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยบักราชนี